ไม่เสือก
ไอ้กายถอดหมวกไอ้กายถอดหมวก
ไม่เสือกไอ้กาย
มันถอดเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
ไว้รอยกายอยู่20ค่อยมันใส่หมวกพี่
กายใส่หมวกทำไม
แก่ก็เหรอพี่ปัญญา
ฝนมันตก
ใส่หมวกเพราะฝนตก
ใช่
เหี้ยทำทรง
ไม่กางร่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำทรงไม้ตึงไอ้ฝัด
เขาไม่ได้ยินเราเขาลุกก่อนสิ
กูด่าไม่ลุก
สวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เมื่อกี้ไอเกียร์มันด่าโคตรเงาพี่อ่ะ
ได้ดิสัตว์
เลยไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าอะไรเลย
มึงมา ขึ้นมา
แจกกูอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวอ่ะไอ้เหี้ยที่ระบายลมชัด
สวัสดีครับ
ชอบสลบมากเลยนะพี่ปัน
เออกูก็ไม่เข้าใจแกเล่นเซิร์ฟหลักเหมือน training ได้ยังไงวะมึงดูดิเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวสรุปอีก
ตายเกิดวันละประมาณ40 รอบ
ปั๊บ
ๆที่ระบายอารมณ์ชัดๆมึงดูดิ
สวัสดีครับยูมิสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
มึงว่าไงหมด AD เป็นร้อยก็ไม่ชนะกูหรอกเฮีย
โคตรเจ็บว่ะ
แล้ว AD ที่หมด AD ใครครับพี่
AD กูรวย ว่าไงหมด AD เป็นร้อยก็ไม่ชนะกูหรอกเฮีย
โคตรเจ็บว่ะ
แล้ว AD ที่หมด AD ใครครับพี่
AD กูรวย
ผมอยากใส่ซาวไอ้นี่ว่ะซาวใหม่ว่ะ
มา3 win 50,000ไหมไอ้สัตว์
มาดิ
ซาวเสียงดาวเสียงเสียงซับ
มีตัง จ่ายเปล่าเอา
แต่เฟี้ยวอยู่แล้วนะเสียงเนี้ย
กลางเปล่า
กูมีแล้วมาดิกลางกลางใครมา
ไม่ใจไอ้ก๊อต
พี่ปัญญาเขาใช้อะไรเป็นเดทเหรอพี่ปัญญาพี่ใช้เป็นเดทเหรอ
มายืนเท่าไหร่ไปกดตังค์มา
ให้ไม่ต้องห่วงกูมีอยู่แล้ว
100,000
1016ครับกิฟมา
วิน50,000หรือจะ100,000
50,000 50,000 50,000
เจ้าเท่าไหร่เจ้าเท่าไหร่
50,000 50,000
วินเท่าไหร่กิฟตังค์มาก่อนครับ
ข้างในดีกว่าไป
3 win 50,000
เอาไปข้างในไปเอากิฟตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปข้างใน
วิ่งไปนี่ก๊อตของกู
ไอ้ของ F12 ของเกียร์มา50,000แล้ว
ของมึงเท่าไหร่
กู F12 แล้ว
1016
เรากูด้วย
กูไปแล้วละ50,000นะ
ไม่อันนี้5ครับ5ดอลครับอันนี้5ดอลผม F12 แล้วหรอครับ
ไม่
50,000นะ
อย่าโกงครับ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 
ไม่เล่นนะไม่เล่น
เลขอะไรเลขอะไร
1016ครับผม
ดูมวยก่อนไหม
จะสอนมวยแม่งไอเด็กขยะ
บิดเป็นมอไซค์เลยนะบิดเป็นมอไซค์เลยนะครบ
ไปดูก่อน
ไอ้เหี้ยโอ้รถใครวะมึงเอารถออกดิ รอก่อนรอก่อนรอกรรมการเรียกก่อน
มึงใช้อะไรปั๊มมึงเอายาให้กูดิ
ไม่ทำไมต้องให้ไอ้เหี้ยยาขยามันดิ เหี้ยยาขยามันดิ
ไหน
พี่ก๊อตทำอะไรครับพี่
ดูมวยดูมวย
พร้อมยังอ่ะไอ้ก๊อต
ใช้รถ
ไม่ปั๊มก่อนนะ
เออไม่ปั๊มก่อได้ไม่มีปัญหา
กูตีกรอบก่อนไม่ดิ
ใช้รถ
อินอะไรวะ เขียนไงวะ
อะไรนะ
IN
ไอแปดว่างไงไอแปดว่าง
เฮ้ย
ตีเกาะไง
ไม่ต้องเสือก
JURED
มาดิเฮีย
มาดิมาดิเฮียไม่ถึง4 ทีหรอกเนี่ยถึงเมื่อไหร่เฮียหนึ่งวินใน
ใช้รถปะเนี่ย
กูบอกแล้วไม่ถึง
ใช่งานลานครับพี่
เฮียหนึ่งวิน
มีคันไหนว่างอะมึงเอาไปเลยบ้าคันไหนจอดหน้าแลนด์เอาไปเลย
หนึ่งวินแล้วนะ
รถเอารถพี่ไงรถพี่ยังอยู่เนี่ยเอาไปดิ
เอ้ยอุรุตพี่
ไอตัดอุรุตอุรุตอุรุตอ๋อเนี่ยเฟยเอาไปดิเอาไปทำอะไรอะมึงเอาไปทำอะไรรถไปทำอะไร
พวกผมไปกัน3 คนพี่อุรุตอ่ะ
ไม่มึงไปทำอะไรไอ้บารถไปทำอะไร
ผมไปทำงาน
ไอ้ก๊อต1-0
จบจบปูน
เออดูอยู่ชุบเลย
เออ1-0ละ
อะไรพี่นุ๊กไปไหนเหรอวะ
ขอบคุณ resub 1 ปี 5 เดือนจากน้องเวฟสุดที่ love ขอบคุณครับผม1 ปี 5 เดือนขอบคุณครับอยู่ด้วยกันในเป็นนานครับเวฟ
พี่ก๊อตผมตัวอ่อน
ขอบคุณน้องธนบูรณ์เวฟน้องเวฟธนบูรณ์
พี่ก๊อตผมตัวอ่อนไหมผมตัวอ่อนไหม
ตัวเลื้อนมึงอะไม่อ่อนหรอกตัวเลื้อน
เอ้า
พร้อมแล้วลุกเลยไม่รออยู่แล้วไม่เสียเวลา
มีหนูตัวอ่อนไหม
ยังไงยังไง
มาดิซัด
ยังไงยังไงยังไงเฮียคนละทีไป2-0
ไอ้เท่าไหร่5 หรือ 3 win อะ
3 ใน 5 3 ใน 5ใครถึง3ก่อนได้
พี่ค่ะ
พี่ไปเปิดโรงทานไปแจกตังค์คนในประเทศทุกวัน
มันใช้กุ้ง
ยังไง
โรงทานพระบิดามึงอ่ะไอ้สัตว์
2-0แล้ว2-0แล้ว2-0แล้วยังไงยังไง
เรียบร้อยแล้วนะ
เปลี่ยนสีแล้วนะ
กะเพราหมูนะ
ควักมาเลยควักมาเลยพร้อมแล้วไหนอะไล่เลยเล่นเลยเนี่ยไปคนละที3 ไม้3 หัวไปจบเอาตังมาไอ้ก๊อต
คุณเกียร์เปล่าอะไรครับ
1089ครับเดี๋ยวผมให้คุณเดี๋ยวผมหักไป10,000ให้คุณก็ได้
เฮ้ยโหขอบคุณครับผม
นี่เอามา90,000
เป็นค่ากลางเรียบร้อยครับผม F12 จ่ายเงินไปเปิดโรงทานดีกว่ามั้งแจกตังค์ทุกวัน
แล้วก็เอาไม้ไปเผา
ตอนนี้แชทสุดท้ายอยู่ที่เนตรภาถูกไหมเราตรงกันไหมตอนนี้อยู่ที่บุษยมาศแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็น
ปัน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 
อะไรไม่มีอะเป้
ปัน
มึงเอาว่าไง
อย่าหลุดดิปัน
กูหลุดแล้วไอ้จัดเอากูไม่อยู่แล้ว
เอาเออ
มาดิเฮียมาดิวิ่งวนหนอวิ่งวนหนอวิ่งวนหนอวิ่งวนไหมวิ่งวนไหม
วิ่งควายเฮียไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ลำเท่เฮียไอเดียวเลยไม่ได้ควายไอ้
เฮ้ยพี่
ขึ้นบ้าน
เฮ้ย
ขึ้นบ้านจัด
ใจเย็น
เงียบไอ้สัตว์กูตัดไอ้สัตว์เบาๆไปไอ้สัตว์เป็นใบไอ้เหี้ยแม่กูตัดลิขาไอ้เหี้ย
เต็มบบ
เป็นไรสัตว์หูตัดอะไรกี้เนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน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 
เอาเปิด แชทมันค้างอ่ะคนดูเนี่ย
มาดิเฮียมาดิ
ค้างปะมันค้างไหม
เฮ้ย
สัตว์
ไม่ตายด้วย เฮ้ย
ตรงไหม
ชุบดิ2-1โง่ไอ้เฮียทำไมไอสัตว์ไอเฮียได้วินเดียวแอคไอเฮียยังไม่ชนะเลยไอสัตว์ตักยังไม่ได้
ใช่แชทเป็น delay ครับแชทเป็น delay แชทเป็น delay แชทเป็น delay ครับ
ไอเฮียมึงลุกมาสิมึงลุกมาสิไอ้สัตว์ฮะมึงลุกมาไอเฮีย
เดี๋ยวลุกขึ้นมากาดต่อ
เงียบปากไอ้สัตว์1-1ไอ้เหี้ย
1อะไร2-1ครับ
2-1ครับ2-1ครับคุณเกียร์นำครับคุณปัน
กรรมการไม่มีตาไหลสัตว์ถอดแว่น
ไอ้เหี้ยอะไร2-1ไม่เห็นหรือไงไอ้สัตว์
เมื่อกี้ด่าใครก็ด่ากรรมการหรือเปล่าครับ
บอกกรรมการ
ฮะเมื่อกี้ด่ากรรมการหรือเปล่า
ตะการ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกรรมการคุณคุยกับไอ้นี่ก่อน
มึงนำไง2-1ไง
เน็ต
นับให้อยู่
ผมนำนะ
คือเล่นยัน5เลยนี่อันเนี้ยตอนเนี้ยเล่นยัน5นี่เพราะมันมี1เข้ามา
ก็นี่เนี่ยเข้ามาไง
ใช่ก็เล่นยัน5เลยไปเลยนับให้ไม่ต้องห่วงมีกองกลางอยู่ เอาละครับจังหวะนี้ เกียร์ฟาดไปที่หลังยังไม่โดนตีไปไม้ปัญญาอ่อน เรียบร้อยไอ้เกียร์เสียท่าหรือเปล่าช็อตนี้ เฮ้ย
จัดเอ้า
อะไรวะมันตีกันไม่ตายวะ
เรียบร้อย
ไม้สีสะเกตเรียบร้อยเต็มบบ
สัตว์รู้มือไหมไอ้เหี้ยเหี้ยโง่มึงได้ยินกูไหมไอ้สัตว์ฮะ
ไม่น่าได้ยินเพื่อนสลบไปแล้ว สวัสดีครับน้องมิวสวัสดีครับคุณ45ดวงครับกาเป้ขอบคุณสำหรับดาวครับขอบคุณ donate ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณดาว45ดวงครับกาเป้ เต็มบบดีนะสลบไม่ได้ยิน
เล็บขายเฮียอะไรมึงโกงไอ้สัตว์ไม้มึงโกงเปลี่ยนสีได้ไอ้สัตว์มันพิการเลยเฮีย
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
1089ครับ31จบสกอร์31ครับ1089ครับหักได้ครับผมหักได้เหมือนเดิมครับ1089ครับ
ขอแก้
เรียบร้อยครับคุณเกียร์
ขอแก้
กูว่าถ้าโดนปรับอ่ะน่าจะหนักกว่านี้อีก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปนวดนักมวยกูก่อนแป๊บนึง พี่ปันมานี่ก่อนเวลาพี่ตีพี่สังเกตดิเวลาพี่ตีลงไหลมันน่ะพี่ต้องสไลด์หนีเห็นไหมว่ามันรอพี่มันรอพี่ตีแล้วมันจะตีไม้สอง เข้าใจไหม
เอาเงินมายืม100,000ดิ
ได้
โอ้โหดับอีกได้ยินว่าที่ผมพูดไปเนี่ยเวลาพี่ลงไม้ใส่ไหลมันอ่ะพี่ต้องสไลด์หนีมันไม่งั้นพี่โดนไม้สองเข้าใจไหม เวลามันยืนรออ่ะพี่ตีไปอ่ะต้องคอยระวัง
ได้
สวัสดีครับแน็กแจ็คสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับทีมงานวัยรุ่นสวัสดีครับผม
มึงมาไอ้สัตว์
เขาให้เงินยังอ่ะ
ไอ้กายมีปูนสี
ยัง
มีปูนขายป่ะมีใครมีปูนขายเปล่า
ไม่มีเลย
1016ครับผม โอเค50,000ครับคุณเกียร์1016ครับ
เร็วๆดิกระจายตังค์กันเร็วๆดิ หาเรื่องไอ้เหี้ยสมองเบิร์ไอ้เหี้ย
แล้วเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์มึงเป็นเฮีย
ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่ต้องรับในสนามครับผมใจเย็นครับ
ไอ้สัตว์มึงมาไอ้เฮียกูให้มึงไม่กี่ไม้หรอกไอ้เฮียมาเหอะไอ้สัตว์ ตีกูดิไอ้สัตว์มึงตีกูดิไอ้เฮีย
เชี่ยบัฟไม่แตกเลยเหรอเพื่อน
สไลด์พี่จังหวะ ได้ยินใช่ไหม
คืออะไรวะ
ฮัลโหล อยู่เลนเขียวมีคนด่าป้ามาจากการดิ อ่ะ
เอาหน่อยดิพี่เอาหน่อยดิเฮ้ยพี่เอาหน่อยดิ
มึงเข้ามาข้างในเดี๋ยวตังค์ให้กูเร็วๆเอามายืมก่อนแสนสองแสนแล้วมา เจอกูสัตว์หมดตัวแน่
มาดิ
เฮียครับ10เกียร์น้ำครับ
แล้ว
ตัวจริงกูว่าตรงนี้
เงียบปากเห็ด
ครับ
ตังค์มา
ภาระชิบหายเลยกระเป๋า
อุ้ยมึงจะพูดว่ากูภาระเดี๋ยวกูตบโบ้บอมถูก วันนี้ป้าวันนี้เฮียได้เงินแน่
เนี่ยแหละที่มาของคำว่า วันวันงานการไม่ทำหาแต่เรื่อง
ท้ากูด้วยประเด็น
12101คุยเลย1020
ลวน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 โดนลวนโดนจนลวนโดนจนลวน
โดนแล้วอย่าโลกไอ้เหี้ย
เหี้ยปากเลยเหี้ยกำลัง
มึงแล้วอย่าโลกไอ้เหี้ย
แล้ว
มึนแล้วอย่าโลกเข้าใจปะ มึนแล้วอย่าโลก
เอ้ย
เฮ้ยเฮียนะได้จัด
ไอ้เหี้ยมันไม่แตกอ่ะหัวเต็มกระบาลเลยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะแล้วเป็น
อุ้ยหมายไม่จมด้วยเฮีย
อ๋อเรียบร้อยดีอย่างงี้เสิร์ฟ
โง่เหี้ย เหี้ยโง่
ว่าไงปอน
อย่าร้องไอ้เหี้ยเล่นนะอย่าร้องไอ้สัตว์เข้าใจป่ะไอ้เหี้ย หัวกูไม่แตกหรอกไม่ได้หัวมึงเลยที่แตกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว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 
2-0ไอ้เหี้ย2-0
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูจูนนักมวยก่อนปัญญาขวาสีสะเกตแป๊บหนึ่ง พี่ตีแม่งไปเลยใบมั่วตีใส่แม่งไปเลยจบ
เออกูดึงจังหวะเลี้ยไปปะ
พ่อหนูนะ
ไง
พ่อหนูตายแล้วลูก
มาดิ
พ่อหนูตายไปแล้วลูก
มาดิไอ้เหี้ยกูพูดอยู่
เออดิเอาดิ
โอ้โหอย่างงี้ไอ้เหี้ยแดกตังฟรีเลยเหี้ยไอ้สัส
หูดับ
เหี้ย
เออคุณเกียร์เป่าอะไรครับ
1089
เฮ้ยไม่เข็ดหมดมั้งกูว่าหมดตัวก็วันนี้แหละ
ป้าคงนี้เหรอว่ามา
ใช่
อุดหูไว้นะลูก
ด่าแม่งเลย
อุดหูไว้นะหลานๆถือว่าไม่ได้ยินนะลูกนะ อุดหูไว้ลูก
โอ้ยเฮียไปสิของคงไอ้จัดได้เฮีย
มึงเหี้ยอะไรมึงโดนกูกี่ไม้แล้ว
มึงมาเลยมึงมา
มึงเหี้ยอะไรมึงไปเอาตังค์มามึงไปเอาตังค์มาเหี้ยมึงเจอกูมึงไปเอาตังค์มา
มึงมาเลยไอ้สัตว์ไอ้งอกไอ้เฮีย
มาดิเอ้า
มึงด่าใครงอกเนี่ย มึงด่าใครงอกเนี่ยพี่ ไม่ใช่ผมใช่ไหม
ไม่ใช่มึง
โอเค50,000เฮ้ยโอ้ยจำเลขได้ด้วยคุณเกียร์50,000ครับ1016ครับ
กูกลับมาแล้วไอ้สัตว์กูจะตีลูกด้วย
ใจเย็น
เหี้ยลูกมึงงูตีได้เหมือนกันไอ้สัตว์มาดิ
1016ครับ1016ครับคุณเกียร์
ไอ้เหี้ย200,000
เดี๋ยวมากูเปลี่ยนเสื้อก่อนกูไม่ถูกโฉลกเสื้อนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เอาเพนมาดิเอาเพนมา
เลขอะไรวะเลขอะไร
1089ไอ้เกลเอาแม่ง
ไอ้เกียร์บอกได้ป้าวิ่งไปแอดมินเจียงใบแดง
กูได้มา150,000ละกูได้มาแสนกว่าละ
มึงก็อ่อนให้เขาบ้างไอ้เหี้ยไม่ให้เขาเล่นเลย
ไอ้เหี้ยอย่างงี้ต้องบัฟสุดไอ้สัตว์
พี่ลองโยนสัก2 win ดิพี่ผมชอบตอนเขาด่า
มึงโยน2 win ดิมึงโยน2 win ดิ win หนึ่งก็ได้ win หนึ่งก็ได้ win หนึ่งก็ได้
มึงไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยที่เขาตีมั่วมาไอ้เหี้ย
มึงอ่อยเขา win หนึ่งมึงอ่อยเขา win หนึ่งให้เขาด่าหน่อย
win หนึ่ง win หนึ่งขอฟังก็ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้เขาด่า win หนึ่งโอเคป่ะ
เฮ้ยไอ้เกียร์กูรู้แล้วเขาจะด่ามึงตอนไหนเขาจะด่าตอนมึงซุนด้วยมึงแกล้งเก็บไม้ดิแล้ววิ่งให้เขาตีหลังอะแล้วไม่ต้องปั๊มเพน เขาไล่ด่ามึงแน่ เขาไล่ด่า
เหี้ยดูโง่ไป
เออมันดูโง่จริง มึงก็ไม่เหลือเงินให้เขาเลยนะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์อย่างเงี้ยต้องใส่
อุ้ยล้างทองมาแล้วล้างทองมาแล้วเหี้ยล้างทองมา
มึงมาดิเหี้ย
เหี้ยล้างทองไอ้สัตว์
มึงพร้อมยังมึงพร้อมยังมึงพร้อมมึงเข้ามาเลยมึงตีกูได้เลยมึงพร้อมมึงตีกูได้เลยถอดแว่นทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะเอา เฮ้ย อะไรอะไรเอาตีกูอย่างงี้โดนดิเหี้ย
ควายโง่ดูสองไอ้ควายในจัดถ่วงน้ำด้วยเหี้ยได้ยี่จัดเลยไอ้เหี้ยล่าทองไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงไอ้เหี้ยแม่กูเลิกไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้ตัวนั้นไอ้สัตว์เอาไปลงน้ำด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาเลยสัตว์มา
ปล่อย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 
ปล่อยนะขึ้นมาไอ้เหี้ย
พี่ปันมานี่ก่อน พี่ปันมานี่พี่ปัน พี่ปันมาผมมาผม
ไอ้ไป
พี่ปรับวงไม้หน่อยพี่คนมันเริ่มเยอะละ อย่าด่านี่เกินพี่มา ตรงนั้นน่าจะติดกล้องกันเยอะ
โอเคไม่เป็นไรละมั้ง
ถ้าพี่จะด่ามันนะพี่ whisper แล้วยืนตรงศพมันนะแล้วพี่ก็อุ้มด่ามันนะ
มาดิเหี้ยมาดิมึงมาดิสัตว์ รอกูก่อนรอกูปั๊มก่อนแป๊บเดียวเลย
ไหนตัวอยู่ไหนโดนกูตีหายตัว
นู่นนู่นนู่น
มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์ได้ win หนึ่งแล้วปากดี
แล้วบ้านหนูเด็กอยู่แล้ว ป้าหนูโหดโหด
ปากดีเฮียอะไร ปากดีเฮียอะไรสัตว์ปากดีเฮียอะไรมึงฮะปากดีทำเฮียอะไรมึงพูดดิไอ้สัตว์
บอกแล้วเมื่อกี้ป้าแค่อ่อนให้ อันนี้พ่อหนูเอาจริงนะ
หูชาไอ้เหี้ยนัก ขวาสีสะเกตกูหูชาแล้วว่ะแป๊บนึงจูนก่อน
มาหนึ่งเท่าใช่ไหมหนึ่งเท่าใช่ไหม ใช่เปล่าไอ้ปัญญามึงได้ยินกูไหมไอ้สัตว์หนึ่งเท่า
ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
มาดิ
น่วมน่วม
น่วมน่วมเอาหน่อยเว้ยขวาสีเกตเอาหน่อยเว้ย
ขวาติเกต
ดาเลย
ขวาสีเกตเอาหน่อย
อะไรอะไร ตีเฮียอะไรสัตว์ตีเฮียอะไรเฮียปัญญามึงตีเฮียอะไร
น่วม
ป้าหนูโคตรโหดเลยนะ
หมัดน็อกโดนหมัดน็อก
ใครจ่ายวะเนี่ย
แค้นจัด
แต่อีกวินปะ
โดนไป150,000เนี่ย
2-1
2-1 2-1
เอาหน่อยเว้ยพี่
เอาลอย
เมมละ
เอาลอยดวงครับน้องหมาขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลอยดวงครับ
มึงจำสกอร์ได้ไหม
หน่อยเว้ยปัญญาคง เอาดิเอาหน่อยเว้ยขวาสีเกต ขวาสีเกตเอาหน่อยเว้ย เอ้ย2-2เว้ยเอาเลยเว้ย
เมียเปล่าเมียกูไหมสัตว์เมียกูเปล่า
เออเอาตัดไปตัดไปเออตัดไป ตัดไป ตัดไปตัดไป
เลยปากดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรควายขึ้นมาเลยกูสวนก็เลยสเตนอันนั้นสเตนไอ้เหี้ยรู้ตังไอ้สัตว์แล้วก็ที่มาเลยไอ้เหี้ยเลือดติดตีนกูต้องไปล้างไปน้ำเจ็บเลยไอ้สัตว์
ป้าควรสกอร์นำเกินเนี่ยก็เลยให้ชนะบ้าง เดี๋ยวป้า
เหี้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงช็อตหัวใจเต้นอ่ะ ช็อตหัวใจเต้น
มึงจำหัวใจมึงเต้นแน่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ใครกูกำไรเยอะกูกำไรเยอะมึงทำไมกูกำไรเยอะอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ทำไมอะ
เฮ้ย
ป้าไม้เดียวป้า
เฮ้ย
อุ้ยรอได้
เอ้าเฮีย
เฮ้ยเอาตังค์มาเอาตังค์มา
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
อันนี้ฟุกเฉย
ไอ้กระจอกขยะไอ้สัตว์
กระเป๋าอะไรครับ
ขยะเปียก
รับเงินก่อนครับ รับเงินก่อนครับรับเงินก่อนครับคุณปัน
เหี้ยต่างคนต่างไม้ตัด
รับเงินครับรับเงินครับกระเป๋าอะไรครับ
ไอ้หักไปด้วยไอ้หนุ่มหักไปด้วย
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
1020